Union Glass เป็นอุตสาหกรรมผลิตเครื่องแก้วมาตรฐานสากลที่มีประสบการณ์การผลิตเครื่องแก้วมากกว่า สี่สิบ ปี ปัจจุบันเราสามารถผลิตแก้วใสได้มากกว่า สามแสน ใบต่อวัน มีการคัดสรรคุณภาพสินค้าอย่างละเอียด เพื่อความมั่นใจในคุณภาพสินค้าของแบรนด์ Union Glass ที่จะไปอยู่ในทุกๆมื้ออาหารและชีวิตประจำวันของคุณ ได้แก่ แก้วน้ำ แก้วหู จาน และชาม เรายังมีบริการพิมพ์สีแก้วคุณภาพสูง โดยสามารถพิมพ์ได้ตั้งแต่หนึ่งสี จนถึงแปดสี สูงสุด หกหมื่น ใบต่อวัน นอกจากการผลิตแก้วคุณภาพสูงแล้ว ยังเน้นบริการให้คู่ค้าเกิดความประทับใจ การจัดส่งสินค้าได้อย่างรวดเร็ว ด้วยรถบรรทุกและรถตู้คอนเทนเนอร์ การรับประกันคุณภาพสินค้าขณะขนส่งตามนโยบายของเรา ทำให้แบรนด์ Union Glass ได้รับความไว้วางใจจากธุรกิจเครื่องครัว และเป็นตัวช่วยของแบรนด์ชั้นนำมากมาย ทั้งในและต่างประเทศ